สวัสดีค่ะ วันนี้อุพามาดูบ้านสวนพร้อมที่ดินตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ เป็นบ้านสวนสร้างใหม่นะคะ ขนาด สาม หลังบนพื้นที่ สอง ไร่ หนึ่ง งานค่ะ ยกแปลงแปลงนี้นะคะ บ้าน สาม หลังที่ดิน สอง ไร่ หนึ่ง งานตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกหลังตลาดโรงเกลือ แล้วก็วัดหลวงพ่อปากแดงเนี่ยค่ะ เพียงแปดล้านห้าแสนบาทค่ะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
แปลงนี้นะคะเดิมเป็นที่นาเลยนะคะ เมื่อปีที่แล้วท่านเจ้าของมีความฝันอยากจะมาสร้างบ้านสวน อยู่กับลูกสาวคนเดียวเลยนะคะ แล้วคุณพ่อก็ทำฟาร์มไก่อยู่ด้านหลังนะคะ ลูกสาวก็จะทำเป็นฟาร์มลูกแมวนะคะมันน่ารักมากเลย ทีนี้พอได้ที่ดินมานะคะ ตอนนี้ก็สร้างบ้านเสร็จไปแล้วหลังนึงนะคะ แล้วก็อีกสองหลังเนี่ยกำลังจะสร้างอีกประมาณเดือนหนึ่งเสร็จนะคะ เปลี่ยนใจค่ะเพราะลูกสาวอยากจะให้ชีวิตประสบการณ์ทำงานที่กรุงเทพก่อนนะคะ ก็เลยเปลี่ยนใจไม่อยากจะมาทำธุรกิจและอยากจะทำงานประจำนะคะ ท่านเจ้าของก็เลยฝากหาผู้มาดูแลค่ะ จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ ก็คือจะเป็นขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงค่ะ แล้วก็ สองห้องน้ำนะคะ หลังนี้เสร็จแล้ว ส่วนหลังนี้ค่ะ ก็อีกประมาณหนึ่งเดือน คือท่านเจ้าของได้จ่ายค่าวัสดุแล้วก็งานช่างอะไรเรียบร้อยนะคะ ท่านที่เข้ามาดูบ้านหลังนี้ก็จะได้บ้านใหม่สามหลังไปเลยนะคะ บนพื้นที่สองไร่หนึ่งงานนะคะ เพียงแปดล้านห้าแสนบาทค่ะ นะ ดูพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ นี่คือจะเป็นด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะค่ะ แล้วก็มีไฟฟ้าตรงนี้นะ ค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาต่อเติมอะไรก็มาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำให้เรียบร้อยค่ะ เป็นสร้างขึ้นมาแบบนี้เลย ไม่ใช่บ้านนอกดาวน์นะคะ เพราะท่านเจ้าของตั้งใจสร้างอยู่เลยนะคะ แต่เปลี่ยนใจเนาะลูกสาวคนเดียว ก็ตอนแรกกะว่าเรียนจบจะมาทำธุรกิจเพาะพันธุ์ลูกแมวนะคะ ก็เปลี่ยนใจ ไปทำงานประจำก่อนนะคะ รู้สึกกับงานสนุกกับงานประจำพ่อแม่ก็ รู้สึกเหงานะคะพอลูกสาวไม่มาอยู่ด้วยก็เลยจะกลับไปอยู่ที่จังหวัด นครสวรรค์นะคะ เนี่ยค่ะ ท่านเจ้าของก็คุณพ่อก็คือทำเป็นฟาร์มไก่นะคะคุณพ่อชอบเลี้ยงไก่ชนนะ แล้วก็ด้านหลัง โหที่กว้างมากๆเลยนะสองไร่หนึ่งงานนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะมาตอนเที่ยงวัน เนี่ยเพิ่งได้ที่ดินมาแค่ปีเดียวนะคะสามารถเนรมิตขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยนะ นี่ อูพามาดูนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่ของคุณพ่อนะคะ นี่ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ด้านข้างค่ะ ขนาดสองไร่นะติดกับถนนสาธารณะด้านข้างอ่ะ เดี๋ยวเจ้าของถมให้เต็มนะคะ ขายเพียงสี่ล้านห้าแสนบาทนะ ตรงนี้มาก็จะได้สองแปลงเลยนะคะ ก็คือเป็น แปลงเนี้ยที่อู้ยืนอยู่อ่ะ บ้านสามหลัง สองไร่หนึ่งงานแปดล้านห้าแสนบาทนะ แต่ถ้าอยากได้ที่ดินเปล่าตรงเนี้ยค่ะ ด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเจ้าของจะถมให้เท่ากับถนนสาธารณะ สองไร่ค่ะ เพียงสี่ล้านห้าแสนบาทนะ นี่ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมแปลงนี้เลย นะคะ หรือจะมาเหมาทั้งสองแปลงเลยนะคะ ได้เลยนะ ตอนแรกท่านเจ้าของมาก็คือได้ที่ดินก็มาอยู่นี่นะคะ บ้านน็อกดาวน์ทีนี้บ้านเสร็จแล้วก็ไปอยู่หลังนั้นนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็คือเป็นบ่อปลา เนี่ย เป็นวิถีแบบบ้านสวนเลยนะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ตอนแรกเจ้าของก็รอให้เสร็จก่อนนะคะ ก็จะได้มาให้ช่างดูแลต่อไปได้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะแปดล้านห้าแสนบาท ท่านเจ้าของจ่ายค่า วัสดุผู้รับเหมาอะไรเสร็จทั้งสามหลังแล้วนะคะ คุณเข้ามาก็ สามารถมีบ้านสวนหลังใหญ่อยู่เลยนะคะ เนี่ย นะ ค่ะ เจอแม่อุที่แปลงที่ดินนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด ค่ะ บ้านสวนพร้อมที่ดินสร้างใหม่สามหลัง สองไร่หนึ่งงาน แปดล้านห้าแสนบาทนะ เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ